หายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะฮะเข้ามาตอน4 ทุ่มนะฮะในสุดก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของตาราง login แล้วก็ ตู้เพิ่มโอกาสเนาะในส่วนของตัว ไหนจะเป็น คู่เทพมาดูเลยดีกว่านะครับผมนะในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสเนาะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาตอน4 ทุ่มนะก็จะตาราง login เนี่ยก็จะเร็วกว่าเพื่อนๆคนอื่นที่ login ช้ากว่านะก็ประมาณ1วันเองนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะใครดีใคร เร็วกว่าก็ได้ของก่อนนะฮะแต่ก็ไม่ต่างกันหรอกไม่ต่างกันไม่กี่วันหรอกเนาะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมว่า จะตื่นมาตอน4 ทุ่ม เพื่อมารับตาราง login แล้วก็เปิดหรือเปล่าหรือบางคนแบบเปิดตอนเช้าก็ได้นะครับผมนะ ส่วนผมก็แน่นอนนะ หลับหนีจากโทรศัพท์นะครับผม <laughs> ตื่นไม่ตื่นเลยฮะหลับยาวเลยครับผมอันนี้คือผมเปิดตอนเช้านะไม่รู้นะครับผมว่าตอนเนี้ยมันยังจะแบบ ยังได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูแล้วกันนะ นี่นะครับผมตู้เพิ่มโอกาสนะก็ เป็นตัวของอันนี้เลยนะครับผมนะอิซานะนะก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสนะแล้วก็เกียร์เหมือนกันนะเป็นเกียร์ไทยากินะก็ ใครต้องการเกียร์หรือใครต้องการในส่วนของ ranger ก็เปิดได้นะครับผมนี่ไมกี้ก็มานะ ขึ้น pop-up 3หน้าแบบนี้น่าจะเป็นตัวของไมกี้แล้วก็ อิซานะนะผมคิดว่า น่าจะเป็น2ตัวนี้แหละที่เป็นแบบว่าคู่เทพเนาะในส่วนของทาเคมิจิแล้วก็ตัวของ อะไรคูโจนะนั่นแหละ มันเป็น ตัวคู่รองนะครับผมก็คือตัว ที่ไม่เก่งพอนะครับผม <laughs> ต้องใช้คำนี้นะครับผมนะโอเคนะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็ดูประกาศได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรไงบ้างนะในส่วนของตัวคู่เทพนะเป็นตู้เดียวกันหรือเปล่าหรือจะเป็นตู้แยกนะครับผมเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นตู้แยกเหรอ จริงด้วยนะครับผม ทาเคมิจิอยู่กับตัวของอิซานะนะฮะ แล้วก็ไมกี้อยู่กับ ตัวนี่แหละนะครับผมลืมชื่ออะไรโจโจวะ <laughs> นั่นแหละนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปสุ่มกาชากันนะในส่วนของ ID หลักนะครับผมขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมนะฮะก็สามารถขอกันได้เลยนะครับผมนะชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยเนาะ ผมก็ขอเลเวลของเพื่อนๆนี่เลเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ตี guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะช่วงระยะเวลาไหนที่มีในส่วนของการตี guild war ก็ตี guild war ให้ผมด้วยรักษาประมูลให้ผมหน่อยนะครับผมนะก็ฝากด้วยหน่อยละกันนะสำหรับเรื่องกิลก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะหากเพื่อนๆคนไหนนะฮะยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันได้เลยนะครับผมชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนเห็นตรงนี้เลยนะครับผมนะ MCP แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมนะขอกันไม่ได้เลยนะครับผม ผมก็รอรับเพื่อนๆทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกันมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมต้องการคนจริงๆนะครับผมนะฝากด้วยหน่อยแล้วกันนะสำหรับเรื่องของกิลนะครับ ID หลักนะฮะก็แน่นอนนะครับผมที่จริง อยากจะเปิดด้วย ruby แหละแต่ว่าแน่นอนเนาะก็ต้องเก็บ ก็ต้องทนกัดฟันโอ้ยดัดมือไว้ก่อนที่จริงอยากจะเปิดหาเกียร์มากๆเลยนะครับผมนะสำหรับ รอบโคลาโบเรนเจอร์โตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นนี้รอบนี้นะครับผมรอบที่2เนาะรอบแรกคือมันไม่น่าสนใจเท่านี้หรอกแต่ว่ารอบเนี้ยมันโคตรน่าสนใจเรื่องของเกียร์ด้วยเนาะเพราะว่ามันมีเนี่ย ปืนของ <coughs> ปืนพกของคิซากินะครับผมเนี่ยมันเป็นธาตุแสงนะคืออยากได้มากๆเลยเพราะว่า มันยังไม่มีเนาะในส่วนของโจมตีโดนแน่นอนในส่วนของธาตุแสงนะครับผมเกียร์อาวุธเนาะ นั่นแหละก็เลยแบบโอ้โคตรอยากตามล่าตามหามากๆเลยซึ่ง ruby ผมก็มีเยอะมากเลยนะน่าจะแบบว่าออกแน่นอนอ่ะ <laughs> ไม่อย่างต่ำอย่างน้อยก็1ชิ้นแหละอาจจะไม่ใช่ปืนก็ได้อาจจะเป็นไทยากิไม่ก็เป็นอิดบ็อกก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ถือว่าออกอย่างน้อยก็ถือว่าได้แหละนะครับผมแต่ก็แบบที่แน่ๆแหละก็คือขอในส่วนของปืนหน่อย <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะเราก็ต้องกัดฟันอดนิ้วมือดัดนิ้วมือไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะเก็บให้มันถึง 7,000 จริงๆหวังว่าผมจะไม่เผลอมือลั่นแล้วกันนะหลังไมค์ <laughs> เพราะว่ามันน่าตามหาหน้าโดนจริงๆนะครับผมในส่วนของโคลาโบเรนเจอร์รอบนี้นะครับผมนะมันน่าจะขายแค่เกียร์หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าเรนเจอร์มันก็ ยังไม่แบบว่าเก่งแบบ เก่งแบบอันนี้มากเท่าไหร่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> เก่งแบบก้าวกระโดดไม่ใช่สิเก่งแบบโอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทีมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> บางคนอาจจะต้องการเรนเจอร์ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมในส่วนของ ตัวไมกี้นะครับผมไมกี้รอบนี้เป็นพลังน้ำนะ ซึ่งตอนโน้นรอบแรกมันเป็นสายว่องไวนะครับผม ธาตุไม้ซึ่งมันเป็นธาตุที่ดีด้วยแต่ว่ารอบนี้ทาเคมิจิเอาธาตุไม้เป็นธาตุที่ดีเลยนะครับผมแต่ว่ามัน skill มันใช้ไม่ได้เลยนะครับผมมันไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับเรื่องของ skill นะครับผมทาเคมิจิเนาะสำหรับตัวของไมกี้เนี่ยรอบนี้เป็นธาตุน้ำก็โอ้โหนั่นแหละ มันติดอย่างเดียวคือธาตุนั่นแหละคืออยากได้ธาตุไม้มากกว่านะเพราะว่ามันน่าจะโหดกว่านะครับผมสำหรับ ธาตุน้ำนะครับผม เพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยมันเจอธาตุไม้แบบตบ <laughs> ได้แบบโอ้โห ได้แบบได้ง่ายเลยล่ะเพราะว่าตัวเก่งๆเนี่ยธาตุไม้มันเยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยู่ลีกล่างๆอะไรประมาณเนี้ยก็อย่างเช่นอยู่ลีก เงินอยู่ลีกทองประมาณเนี้ยมันก็จะเล่นได้อยู่นะครับผมแต่ใครที่แบบอยู่ลีกประมาณเพชรขึ้นนะครับผมหรือ master อะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะเจอธาตุไม้อยู่บ้างนะครับผม หรือพวกลีกตำนานอะไรเงี้ยก็เจอธาตุไม้เยอะเลยแหละนะครับผมตัวเยอะแล้วก็ แบบว่าเก่งด้วยเลยแหละ <laughs> นะครับผม <laughs> นะครับผมนี่ ก็เป็น skill ที่ <laughs> ก็พอได้แหละครับผมพื้นฐานอยู่นะครับผม แล้วก็มี skill โดดข้ามเหมือนเอเลียนด้วยนะก็หวังว่าจะเปิดได้แล้วกันนะลองดูแล้วกันนะผมจะเปิดด้วยตั๋วกาช่าแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ขาดอีกหนึ่งใบก็จะครบเป็น60เนาะ จัดไปครับผม นี่โอเคมาก็หวังว่าจะออกแล้วกันนะคู่เทพ ตัวไหนตัวหนึ่งก็มาที่เถอะนะ ผมก็อยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมทั้งไมกี้แล้วก็อิซานะนะอยากได้มากๆเลย นะครับผมกดข้ามเลยปุ๊บแบบนี้มาเลยไหมไม่มานะฮะโอเค ขอรู้ดูเลยแล้วกันนะไม่ขอกดข้ามแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเปิดประมาณสัก2 ID แล้วกันนะ ID หลักแล้วก็ ID ที่2แล้วกันนะเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวจะเปิดเป็น ID 3แล้วกันเนาะเป็นแบบถัดไปนะครับผม น่าจะแบบค่อยๆไล่เรียบเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็หวังว่าจะดวงดีโชคดีแล้วกันยามเช้านะครับผมเปิดยามเช้านะ <laughs> ช่วงเวลา4 ทุ่มก็ เปิดไม่ทันนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรหวังว่ามันจะยังตลาดไม่วายนะฮะ มาหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บโอ๊ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไม่คุ้นหน้าเลยนะฮะ โอเค ไมกี้ต่อแล้วกัน เปิดสลับสลับกันไปนะฮะเผื่อมันจะดวงดีเปิดได้นะ ไปครับผมโดยต่อ หวังว่าจะออกเป็นตัวคู่เทพนะไม่เอาคู่รองนะคู่รองเอามาก็ได้แค่เก็บไว้เฉยๆนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ถ้าตัวไมกี้มาหรือไม่ก็ตัวของอิซานะเนี่ยก็จะลองปั้นลองใช้ได้บ้างอยู่นะครับผมเพราะว่า ก็มีกบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะมือใหม่หรือ ID ใหม่นะครับผมนะปั้นยังไงก็ควรที่จะปั้นเวลานี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะสร้างมาแล้วก็เล่นช่วงโคลาโบนี่แหละนะครับผม ถ้าได้ตัว พวกโคลาโบเรนเจอร์ไมกี้หรือไม่ก็ตัวของอิซานะเนี่ยก็จะพอได้แหละนะครับผมเพราะว่าตัวเรนเจอร์ผมว่ามัน ก็โหดอยู่ระดับหนึ่งอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้โหดมากนะผมว่ามันยังแบบกักๆอยู่นะครับผม มันยังแบบไม่เปรี้ยงปังเท่าไหร่ทั้งแบบ combo มันก็ไม่มีเท่าไหร่นะอันติดอย่างเดียวคือเสียดายเนาะไม่มี combo อยู่ท้ายได้ที่ก็ไม่มีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ไม่มีนะครับผม อย่างน้อยก็มีพวกอันนั้นก็ถือว่าจะดีนะอันนี้ก็ได้สร้างร่างโคลนบวกมาก็โอเคแหละนะครับผมครับเครื่องสุดท้ายหรือจะใช้เป็นพีชีพ2ก็ได้นะครับผมนะ ไมกี้นี่ครับผม แล้วก็อิซานะนะครับผม นี่เห็นไหม skill แบบ หลักๆของมันมาเนาะก็ damage ก็พอได้นะครับผมในส่วนของตัวอิซานะนะเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผม ก็จะหลีล่างๆนี่ก็จะเจอน้ำเยอะหน่อยแต่ก็ ไม่ลำบากมากเกินพอหรอกถ้า เพื่อนๆเปิดได้แบบตัว ในส่วนของไมกี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเปิดได้2ตัวคู่เทพเนี่ย คือเล่นได้สบายเลยนะฮะไอดีใหม่สร้างใหม่หรือมือใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนวิธีการปั้นแนวทางอะไรไงเดี๋ยว <laughs> จะลองทำมาให้ดูก็แล้วกันนะสำหรับคลิป สำหรับมือใหม่นะฮะเดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันนะคือเคยทำแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ถูกใจผมก็เลย ปัดผ่านไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่า ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเปิดหา ranger เยอะๆ หรือเปิดหาให้มันหมดก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ยชึบ ยังไงรอบนี้ กดข้ามเลยแล้วกันโอ้ไม่ออกโอ้โห เฮ้ยไม่ออกสักตัวเลยเหรอ อยากจะเปิดด้วยรูบี้นะแต่ว่า ต้องหยุดใจห้ามใจไว้ก่อน เปิดด้วยตั๋วกาชาอย่างเดียวนะครับผมส่วนเกียร์ก็ต้องผ่านนะ ID นี้นะครับผม ID หลักที่จริงไม่อยากผ่านมากเลยเพราะว่า อย่างน้อยก็อยากจะลองเปิดสักรอบสองรอบนั่นแหละ <laughs> นะครับผม ก็โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเดือนนั้นมันก็ไม่ออกให้ผมเนาะ <laughs> มัน โอ้พอเดือนถัดไปก็โอ้โหออกมาให้เลยนะครับผม โอเคโอเคอะ นั่นแหละก็เพราะว่าผมต้องเก็บรูบี้เนาะ เพราะว่าผมทำ ซีรีส์เก็บดองอยู่นะครับผมให้ถึง 7,000 นะ ซึ่งครบ 7,000 เมื่อไหร่เราก็เปิดหาเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมถ้ามันมีแบบว่าในส่วนของโคโลโบเรนเจอร์แบบนี้มาแล้วผม ครบ 7,000 พอดีผมนำไปเปิดหาเกียร์อย่างเดียวเลยนะฮะ <laughs> ผมต้องแบบทุ่มเทกับเกียร์สักหน่อยเพราะว่าอยากจะพัฒนาทีมโดยที่การ เปิดหาเกียร์หรือใช้เกียร์ให้มันเก่งขึ้นนะครับผมพวกตัวเรนเจอร์ของผมมันต้องการเกียร์เนาะ <laughs> นะครับผมเพราะว่าเกียร์7ดาวเกียร์6ดาวผมมันใช้เยอะนะครับผม ก็พวกเกียร์คริสต์มาสนั่นแหละที่ผมใช้เยอะนะครับผม อย่างเช่นเกียร์กระดิ่งอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมต้องการอาวุธก่อนนะอยากได้โจมตีโดนแน่นอนเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยหาในส่วนของตกแต่งทีหลังก็แล้วกันนะครับผม ID นี้นะ โอเคผมเปิดไมกี้ดูบ้างนะครับผม เปิดจะฟุกออกใช่ไหม มาสักทีเถอะ เหลือ10ใบสุดท้ายแล้ว ลุ้นดูหน่อยครับผม ปึ๊บโอ้โหแชมเปญ ดูทรงน่าจะไม่ออกแล้วแหละนะครับผมอ่ะฝั่งทาเคมิจิเลยแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ขอทาเคมิจิแล้วกันร่างแบบทรุดโทรมเหลือเกิน <laughs> โดนแบบปูยี่ปูยำเหลือเกินนะพระเอกของเรานะครับผม ทาเคมิจินะ นะฮะรอบนี้ยังไง รอบซ้ายแล้วโอ้สุดท้ายก็ไม่ออกนะฮะโอ้โห อุตส่าห์ไปแอบเปิดหลังไมค์มันออกอยู่ไอดีนึงอยู่นะแต่ก็มาเปิดจริงๆจังๆโอ้โหไม่ออกเลยนะครับผม โอ้ยเสียดายเสียใจเหลือเกินนะครับผมเปิดเช้านี้ เศร้าอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิด ID ที่2 ID ถัดไปเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดต่อ ID 2เลยดีกว่านะครับผมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม <laughs> จะได้หรือเปล่าหรือว่าจะดวงเกลือเหมือน ID ที่แล้ว <laughs> ID หลักนะครับผม <laughs> ก็ขอให้ออกทีเถอะนะครับผมมา ลองดูครับผม มันต้องดวงมาแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเราเปิดในส่วนของ Ranger ไม่ได้นานแล้วนะในส่วนของ ID 2ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผม โคโลเรนเจอร์รอบที่แล้วก็ไม่ได้นะในส่วนของ Digimon Adventure นะครับผม นี่ไม่ได้นะ นี่ Digimon ก็ไม่ได้นะครับผมลูเดียสก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ฟรีเลนนะฮะไม่ได้นะครับผม แล้วก็ โคโนซุบะก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ยละอายใจเหลือเกิน ล่าสุดคือได้ในส่วนของโคลาโบเกิด คนชนเทพ2นะครับผม ล่าสุดก็ได้ตัวนี่แหละ ก็ชากะนะฮะ กับตัว แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผม ก็นั่นแหละ มันก็เดือนของมันอ่ะ มันก็เก่งจริงนะผม แต่ว่าหลังๆมามันไม่ค่อยได้แล้วแหละ ก็เลยแบบว่า อยากจะได้ตัว ranger ใหม่ๆมาบ้างนะครับผม อาจจะแบบใช้เก่งกว่า ตัว นี้ก็ได้นะครับผม ลองดูแล้วกันนะ อาจจะได้แทนตัวนี้ก็ได้ ถ้าเราเปิดได้อิซานะนะครับผมนะ มา ลองดูแล้วกัน <laughs> เผื่อเราเปิดได้นะครับผม ID 2 ที่จริง อยากเปิดเกียร์ด้วยแหละนะครับผม ก็แน่นอนนะ เหมือนกับ ID หลักเลย ก็เก็บ ruby ให้ถึง 7,000 อยู่นะครับผม 2 ID นี้เนาะ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบต้องบัตรผ่านนะในส่วนของเกียร์ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้เปิดหาเกียร์อยู่บ้างแหละนะครับผม เพราะว่าก็ เป็น ID รองๆนะครับผมที่แบบไม่ได้เก็บสะสม ruby นะครับผมเหมือนกับ2 ID นี้นะครับผมก็เลย สบายหน่อยนะครับผมเรื่องของเกียร์ เผื่อมันเปิดได้ก็ได้นะ เผื่อฟลุกได้ <laughs> ต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับผมนะ ต้องคิดว่าตัวเองดวงดีนะครับผม อย่าคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับผม ถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆ <laughs> แบบนี้นะครับผม กดข้ามไปเลย โอ้โห ข้ามไปเลยก็ไม่ได้ว่ะ มา ทาเคมิจิต่อ เอ้ยไม่ใช่ ไมกี้ต่อ แล้วก็เลื่อนมาตัวไหนนะ คาคุโจนะครับผม จัดไปครับผม มาฮะ จัดไปครับผมรอบนี้ ตึ๊ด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  ใครมาแล้ว แล้วก็เป็นไมกี้ไหม ไมกี้ดีเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย โถเอ้ย เศร้าว่ะ ผมจะไม่เปิดแล้วไหมเนี่ย <laughs> เปิดแค่2 ID พอแล้วกัน เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเปิดรอบเที่ยง <laughs> ในส่วนของอีกจะเอ้า นี่ไง คาคุโจมาแล้ว โอเค เพิ่มโอกาสจริงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเป้าหมาย <laughs> โอเค อยากได้ ในส่วนของตัว ไมกี้มากกว่านะ <laughs> ตัวรองก็ลองมาจริงว่ะ เอาชื่อไมกี้ อ้าวโห ไม่ออกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้างแล้วกัน แล้วก็ไปฮะ เดี๋ยวค่อยเลื่อนไปหาทาเคมิจิต่อครับผม ตอนที่ผมเข้าเกมมาเนาะ ในส่วนของ ID 2 ก็เข้ามาเป็นตัวของอิสนะนะ ร่างธรรมดานะครับผม โอ้ผมแดงมาเลย นะครับผม อ่ะ เปลี่ยนมาทางทาเคมิจิบ้างนะครับผม นี่เผื่อมันโฟกออกนะฮะ นั่นแหละ มันคู่รองมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ก็คู่รองอีกตัวหนึ่งซะ ส่วนคู่เทพไม่ต้องเอานะฮะ <laughs> โอเค ก็ดวงดีซะเป็นแบบเนี้ยนะครับผม ดวงดีแบบ ตัวรองทั้งนั้น ไปฮะ ลุยต่อครับผม ก็ข้ามเลยรอบนี้ โอ้โห ดังโง่ ไม่เอาสิ จับไปครับผม อีกรอบ ดวงมันต้องมาสิโห เกินไปแล้วนะตัวเกมวงการเกมมันจะไม่ให้เลยเหรอสองตัวคู่เทพเนี่ย ผมก็เห็นตื่นเช้ามาก็เห็นในเพจอยู่นะ ก็ได้กันเยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไม่เห็นแบบคนพากันกดได้นะ อันนี้ผมมาเปิดแบบ ช้ากว่ารอบ4 ทุ่มนะครับผม ตอน4 ทุ่มเขาเปิดได้เยอะจริง แต่ว่ารอบนี้คือ มันจะได้หรือเปล่าลองดูก่อนแล้วกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้โห ได้แต่คู่รองนะฮะ <laughs> ต้องพูดแบบนี้ กดข้าม โอ้ยกดข้ามมันไม่ยอมออกเลยอะ ทำไงดีวะ อ่ะ ไม่กดข้ามแล้วกันถ้างั้น ดูซิว่าจะออกหรือเปล่าไมกี้นะฮะ จัดไปครับผม มาสักทีเถอะวงการเกมอย่าให้ผมหน้ามืดเลย โอ้โห เขาออกตัวซะอย่างนี้นะครับผม เพื่อนๆออกง่ายออกยากเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขิงกันได้นะครับผม ในส่วนของตัวไมกี้เนี่ย แล้วก็อิสนะเนี่ย ผมได้5ไปนะฮะ เปิดปุ๊บรอบเดียวได้ ก็ขิงกันได้นะ <laughs> แล้วผมก็จะ นั่นแหละ <laughs> ทำไมผมเปิดแบบเทพเป็นเทพตาย ตาเรืองตาเปียกตาเปียกหมดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นได้เลยเนี่ย ได้แค่ตัวคู่รองฮัลโหล อ่ะ ปุ๊บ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  ขพริบตาหลายทีแล้วเนี่ย หลายทีมันก็ไม่ได้สักทีเนี่ย โอ้โห ได้จากแคมเปญ <laughs> เป็นอะไรกับแคมเปญเนี่ย สงสัยจะให้กินแคมเปญหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ จัดไปครับผมลุยต่อฮะ โอ้โห หลายลุยแล้วนะเนี่ย มันยังไม่เห็นออกเลย อิสนะ ไมกี้ โอ้ย เริ่มท้อแล้วดิ <laughs> ท้อเหลือเกินนะฮะ เริ่มท้อเหลือเกิน เดี๋ยวชึบ มา โอ้โห ตัวแดงมาเลย ผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะ ไม่ได้เปิดผิดตู้นะเนี่ย มันเพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย โอ้ย เปิดยาก เปิดเย็นเกิน ตอนเช้าเนี่ยมันไม่ออกสักที จะไปเปิดตอนเที่ยงดีไหมเนี่ย ผมจะเป็นแบบว่าช่วงแบบช่วงดีอ่ะ โชคดีก็เป็นช่วงเที่ยงอะไรนะครับผม ช่วงเช้าบางรอบบางไอดีผมก็เปิดได้นะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้จริงอ่ะ มันได้คู่รองอ่ะ หมายความว่าไงเนี่ย นี่เอาคู่เทพสักหนึ่งตัวให้แบบได้ชื่นใจหน่อยดิคลิปเนี้ย ขอเฮสักตัวหนึ่งดิ อย่าได้เฮแค่ตัวคู่รอง <laughs> ได้ไหม ไม่เอาคู่รองสิ ได้เปล่า ได้เปล่า มาหน่อยนะ ฮึบ โอ้เอลลี่ ท้อว่ะ อ่ะ5ใบสุดท้ายนะครับผมนะ อ่ะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แหละนะฮะ <laughs> ก็คือดวงเกลือดวงซวยเหมือนเดิมนะครับผม ผมเนี่ยเป็นอะไรกันไม่รู้นะฮะ ไม่ได้ตลอดเลย ฮึบ โอ้โห อ่ะก็ต้อง รอในส่วนของ stage วิ่งจบเหมือนเดิมนะครับผมนะ ในส่วนของช่วงกลางๆเดือนนั่นแหละเนาะ ก็เผื่อจะเปิดได้ก็ได้นะในส่วนของ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะครับผมนะ ซึ่ง ก็น่าจะตามล่าตามหาอีกอยู่แหละนะครับผม ถ้าไม่ได้รอบนั้นจริงๆก็คงต้อง ปล่อยผ่านไปเลยนะครับผม แน่นอนนะในส่วนของ Ruby ก็ไม่เปิดนะครับผม ผมต้องแบบทนให้ได้ ผมต้องไม่มือแตกไม่อันนี้ให้ได้ <laughs> ไม่ใจอันนี้ให้ได้นะผมต้องแบบ เอ้ยนั่นแหละ ต้องห้ามช้ำใจไว้เพราะว่ามันน่าเหลือเกินนะ รอบนี้ผมแบบกลัวผมเปิดเหลือเกินนะครับผมในส่วนของ กาชาเกียร์นะครับผม ID หลักแล้วก็ ID ที่2เนาะอ่ะก็ใครที่กำลังเก็บ ruby เหมือนผมอยู่ก็อ่ะผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ ก็หวังว่าจะไม่มือลั่นก็แล้วกันนะ ส่วนผมก็จะพยายามไม่ให้มือลั่นเหมือนกันเช่นกันนะครับผมนะอ่ะก่อนที่จะจากลากันนะครับผมนะผมขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแป๊บหนึ่งแล้วกันนะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมนะฮะก็ <coughs> เข้ามาอยู่ด้วยกันกับผมได้นะครับผมนะชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ผมขอเลเวลของเพื่อนๆนี่เลเวลสูงๆเลเวลสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ ในส่วนของการ ตี guild raid ก็ตีให้ผมทุกวันหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะ ช่วงระยะเวลาไหนที่มีในส่วนของการตี guild war ก็ตี guild war ให้ผมด้วยรักษาประมวลให้ผมหน่อยนะฮะก็อ่ะฝากด้วยนะละกันนะครับผมสำหรับเรื่องของกิลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะฮะยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมนะครับผมก็สามารถขอกันได้เลยนะฮะชื่อกิลก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เลยนะครับผม MCP แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมนะขอการไม่ได้เลยนะครับผมรอรับเพื่อนๆทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมนะรับทุกคนเลยนะฮะ ฝากด้วยหน่อยแล้วกันนะครับผมเรื่องของกิลเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของคนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ